วิธีลงทะเบียนซื้อ iPad Mac ราคานักศึกษาที่ myunidays dot com ทำตามได้เลยสำหรับน้องๆหรือท่านใดเนี่ยที่สามารถซื้อ iPad Mac ในราคานักศึกษาได้ และต้องการซื้อผ่าน U-Store เนี่ยไม่ได้ซื้อผ่าน Apple โดยตรง ก็ต้องมาลงทะเบียนที่เว็บ myunidays dot com ก่อนนะครับ ซึ่งสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ โดยคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการลงทะเบียนให้ดูเลย
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
ก่อนอื่นนะครับ เราก็เป็นนักศึกษาก่อน ต้องมีบัตรนักศึกษา และต้องมีอีเมลของมหาวิทยาลัยด้วยนะ เพื่อสมัครใช้สิทธิ์ซื้อ iPad MacBook ราคานักศึกษา เริ่มต้นจากเราเข้าเว็บ myunidays โดยไปกดใต้ลิงก์ของคลิปนี้ได้เลยนะ ต่อมาเนี่ยก็สร้างบัญชีผู้ใช้งาน โดยใช้อีเมลส่วนตัวนะ ห้ามใช้อีเมลของสถาบันในการสมัคร และสร้างรหัสผ่านให้เรียบร้อย ยืนยันสถานะการเป็นนักศึกษา ชื่อ นามสกุล ชื่อสถาบันการศึกษา ปีการศึกษา และระยะเวลาของหลักสูตร ต่อมาก็จะเป็นการตรวจสอบสถานะการเป็นนักศึกษา ก็แค่กรอกอีเมลของสถาบันการศึกษาเท่านั้นเอง และเราก็ให้ไปที่อีเมลของสถาบันเนี่ยตรวจสอบที่กล่องข้อความ มองหาอีเมลจาก unidays และกดปุ่มตรวจสอบยืนยันเพื่อยืนยัน สถานะการเป็นนักศึกษาของคุณ สแกน คิว อาร์ Code อีกครั้งหนึ่งเพื่อรับเลข อี ซี Code โดยเลขเนี่ยจะขึ้นต้นว่า เอ เค เค แล้วเอา อี ซี Code เนี่ยไปส่งให้กับ U-Store ที่ต้องการจะซื้อ iPad หรือ MacBook ในราคานักศึกษานะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถซื้อของในราคานักศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าน้องๆนักศึกษาทุกคนเนี่ยจะได้ iPad หรือ MacBook ในราคาที่มันประหยัดราคาเพื่อการศึกษาไว้ใช้งานในการศึกษานะครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ จะพยายามตอบให้ทุกคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย